สวัสดีครับ คุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้จะมาบอกอัปเดตในส่วนล่าสุดของ Line Application ซึ่งในฝั่งของ Android นั้นได้ทำการปล่อยอัปเดตมาประมาณ 2-3 วันแล้ว แต่ในส่วน iOS เหมือนจะเพิ่งปล่อยมาเมื่อวานครับ และเท็ดดี้เพิ่งมีเวลามาทำคลิปวิดีโออัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้ครับ เรามาดูกันซิว่าอัปเดตในส่วนล่าสุดของ Line Application ครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมันใช้งานอย่างไรบ้างครับผมเมื่อเรามาดูในส่วนของ Line Application ครับ เราจะพบว่าในส่วนของอัปเดตล่าสุดของเขาครับ เขาจะบอกว่าปรับให้สามารถดาวน์โหลดรูปที่ส่งในห้องแชทหลายรูปพร้อมกันในคราวเดียวได้ จริง ๆ มันก็ทำได้ของมันอยู่แล้ว เพียงแต่มันสะดวกขึ้นครับ เดี๋ยวเท็ดดี้ทำให้ดูครับ ในส่วนที่ 2 คือ ปรับหน้าจอการแชร์ข้อความและไฟล์ใช้ได้ง่ายดายเพิ่มมากขึ้นครับผม ในส่วนอันที่2นี่ฮะเท็ดดี้ดูแล้วยังไม่เห็นความแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ แต่ในส่วนอันแรกนี่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชัดเจนแล้วนะครับ เรามาลองดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ เมื่อเข้ามาดูฮะในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมส่งรูปมาทั้งหมดอยู่ 6 รูปครับ นี่ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ เวลาที่เราต้องการจะดาวน์โหลดรูปครับ เรามาแตะตรงนี้ปั๊บนะฮะ และเราก็จะมาคลิกตรงเครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้ใช่ไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูฮะ ลองคลิกดาวน์โหลดกันดูพอแตะโชว์ไปครับผม เขาก็จะบอกว่าบันทึกแล้วแค่นั้นเองใช่ไหมครับ และหากเราต้องการดาวน์โหลดหลาย ๆ รูป เราก็มาคลิกตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลาย ๆ ตัวมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับ เมื่อแตะเข้าไปฮะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ โดยการแตะฮะแตะเครื่องหมายคำว่าเลือกตรงนี้ครับผม เราสามารถจะดาวน์โหลดได้หลาย ๆ รูปพร้อมกันแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยฮะ1 2 3 4 5 6 แบบนี้ครับดูตรงนี้และหลังจากนั้นครับ เราก็มาคลิกตรงดาวน์โหลดตรงนี้พอแตะเข้ามานี่ฮะเขาก็จะทำการดาวน์โหลดโดยบอกว่าบันทึกแล้วครับ แต่ในส่วนของอัปเดตล่าสุดตรงนี้ครับผมมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ เมื่อเราทำการอัปเดตฮะ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยครับ เราลองมาเปิด Line Application และกลับไปที่เดิมของเราอีกครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับผม มาดูครับจากเดิมที่เราดาวน์โหลดรูปทีละรูปนะครับ เรามาแตะที่รูปเดิมรูปมะกรูดนี้ละจ้า จากนั้นครับคุณผู้ชมจะพบนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนาะและเรามาทำกดการกดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะแตะโชว์เข้าไปครับ มันจะมีสิ่งนี้ขึ้นมาฮะจากเดิมที่บอกว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว เขาจะถามว่าจะบันทึกรูปทั้งหมด 6 รูปนี้ไหมหรือจะบันทึกเฉพาะรูปนี้ครับ ซึ่งหากว่าเราต้องการบันทึก 6 รูปนะครับ เราก็แตะบันทึก 6 รูปไปเลย เขาจะทำการดาวน์โหลดทีเดียวให้เรา 6 รูปครับ ซึ่งในตรงนี้ฮะมันจะเป็นลักษณะการทำงานของรูปที่ส่งมาเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่หากเราลองส่งเดียวๆนะ เดี๋ยวเราลองส่งเดียวๆเข้ามาดูครับผมทีละรูปนะฮะคุณผู้ชมครับผม ส่งรูปนี้นะครับ1รูปฮะเราส่งเข้ามาครับ ส่งรูปที่2ครับกรณีเราแยกส่งแบบนี้นะ และเราลองมาดาวน์โหลดดูครับ แตะเข้าไปฮะคลิกที่ดาวน์โหลดเช่นเดิมครับป๊าบเข้าไปฮะมันจะทำการบันทึกแล้วเหมือนเวอร์ชั่นเดิมที่ไม่ได้ทำการอัปเดตตามปกติเลยครับ เนื่องจากว่าเขาไม่รู้ว่า รูปพวกนี้มันถูกแยกหรือถูกส่งมาอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าการอัปเดตล่าสุดนี้ใช้ประโยชน์กับกรณีที่รูปถูกส่งมาเป็นชุดในคราวเดียวกันแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมก็ใช้ไปตามนี้ก่อนแล้วกันนะส่วนอัปเดตส่วนที่2ที่บอกนะครับในส่วนของการแชร์เนี่ยมันสามารถแชร์ได้ง่ายกว่าเดิมนะผมก็ยังหาข้อมูลไม่เจอว่ามันง่ายกว่าเดิมมีประโยชน์กว่าเดิมตรงไหนสรุปแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากการส่งภาพชุดและดาวน์โหลดครั้งเดียวได้แบบนี้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ